สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับปานะคะ V88 สาขาลาดบัวหลวงนะคะ ศูนย์รวมรถยนต์นะคะ สภาพนางฟ้านะคะ เกรด A นะคะ มีที่นี่ที่เดียวที่ V88 ของเรานะคะ ออกรถกับทางร้านเรานะคะ รับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU นะคะ ให้นานถึง 6 ปีหรือ 60,000 กิโลเมตร ฟรี call center ตลอด 24 ชั่วโมง 1 ปี ฟรีบริการรถยกตลอด 24 ชั่วโมง 1 ปี ฟรีมีอู่ในเครือซ่อมทุกจังหวัด ฟรีช่วยเหลือฉุกเฉิน 1 ปี ไม่ว่าคุณลูกค้าจะไป ล่องเหนือล่องใต้นะคะ รถเสียกลางทางนะคะ สามารถเรียกใช้ call center ของเราได้เลยนะคะ ดูแลคุณลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ทางร้านเรานะคะมีบริการรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปาจะมารีวิวเจ้าคันนี้เลย โตโยต้า รีโว่ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี มาในโฉมตัว J น้องจะมาโทนในสีขาวนะคะ น้องนะคะจะเป็นปี 2017 นี่เองค่ะ รายละเอียดยังไงนะคะ เดี๋ยวมารับฟังชมปากันเลยค่ะ กระจังหน้านะคะจะมาในโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ ตัดด้วยโลโก้สีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้านะคะยังขาวใสแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยแตกงาใดๆเลยนะคะ ไม่เหลืองนะคะ ส่วนไฟตัดหมอกนะคะ เรายังไม่มีมาให้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะ เดี๋ยวเราจัดให้คุณลูกค้าเลยค่ะ มาดูทางด้านล้อกันบ้างนะคะ ล้อนะคะจะเป็นล้อกระทะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเป็นล้อแม็กนะคะ บอกปาได้เลยนะคะ เดี๋ยวปาจัดให้คุณลูกค้าเลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ จะมาในโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ ตัดกับตัวรถเลยนะคะ มาทางที่จับกันบ้างนะคะ เช่นกันค่ะ มาในโทนสีดำตัดกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รีบมาจับมาจองกันได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำสวนทำไร่ทำนาขายของออนไลน์นะคะ ก่อสร้างนะคะ แค่คุณลูกค้ามีอาชีพที่ชัดเจนนะคะ ก็สามารถออก รถกับทางร้านเราได้นะคะ มาดูทางด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะ โลโก้นะคะ ไม่มีหลุดหล่นหายไปไหนเลยนะคะ มีครบทุกตัวเลยนะคะ ไฟเบรกหลังนะคะ เราก็มีมาให้คุณลูกค้าเช่นกันนะคะ รถคันนี้นะคะ เราไม่มีกันชนหลังมาให้นะคะ มาดูภายด้านในกันบ้างนะคะ กระจกนะคะยังเป็นมือหมุนแบบนี้เลยนะคะ คอนโซลหน้านะคะ จะมาในโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ส่วนจอนะคะจะเป็นจอ Android แบบนี้เลยนะคะ สามารถฟังเพลงเพราะๆได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ USB เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยนะคะ เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์แมนนวล5เกียร์แบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัย power นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เบาะนะคะเบาะของเขานะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะทำความสะอาดได้ง่ายเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้า โตโยต้า รีโว่ คันนี้ถูกอกถูกใจคุณลูกค้าบ้างหรือเปล่าคะอยากทราบราคาน้องกันแล้วใช่ไหมคะน้องนะคะอยู่ที่ราคา 374,000 บาทเท่านั้นเองค่ะถ้าลูกค้าหารถใช้งานนะคะ ก็ปาแนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 082-451-2222 นะคะ เป็นเบอร์ร้านนะคะ หรือท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาถนนเส้น 340 นะคะ ก็แวะเข้ามาดูร้านเราได้เลยนะคะ ที่ V88 ของเรานะคะ สัญลักษณ์นะคะ เห็นเด่นชัดมากเลยนะคะ เป็นป้ายสีเหลืองๆนะคะ ขอย้ำอีกทีนะคะ ซื้อรถกับทางร้านเรานะคะ เรารับประกันให้ไปเลยถึง 6 ปีหรือ 60,000 กิโลเมตรนั่นเอง ก่อนจากกันวันนี้นะคะปาก็ขอบคุณลูกค้านะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปาทำคลิปต่อไปนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ปาด้วยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะปาก็ขอขอบคุณค่ะ